ตัดซ้ำปลูก
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมแล้วก็คุณแม่นะครับที่หลังบ้านวันนี้เราจะมา เอาหน่อไม้นะครับที่หลังบ้านเรานี่นะครับ ปลูกเองนะครับเป็นไผ่กิมซุงครับท่านผู้ชมได้กินเรื่อยครับขนาด ไม่ได้รดน้ำนะครับเนี่ยแบบธรรมชาติปกติถ้ารดน้ำหน่อเขาจะอวบใหญ่กว่านี้เนาะนี่เดี๋ยวมาดูฝีมือคุณแม่เรา สับหน่อไม้นะครับ ตอนเป็น นักเรียนประถมเนี่ยผมก็จะพายย่ามตามแม่นะครับ ไปหาหน่อไม้นะครับในป่าแต่ยุคนี้นะ เราปลูกไว้ที่บ้านเลยนะครับ ปีนี้คุณแม่80แล้วนะครับดูลีลานะครับของคุณแม่นะครับ
9แล้วโว้ย
80 ปีแล้ว แม่ยัง นี่ ดูลีลาการงัดหน่อไม้ของแม่นะครับ ได้แล้วหนึ่งหน่อครับ
ค่ะมันไม่ติด
ยังเก่งอยู่นี่นะ ปลูกง่ายนะครับมีเพื่อนๆนะครับทักมาบอกว่า อยากได้พันธุ์นะครับเดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะ ให้พันธุ์นะครับ ถ้าเกิดมาเที่ยวมาอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวจะทำไว้นะครับสำหรับ FC นะครับ จะโปรโมชั่นให้เลยนะครับ10ท่านแรกเนาะที่ทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทำไว้นะ FC ที่อยากได้เห็นมีหลายคนเลย จะโปรโมชั่นให้ฟรี10ท่านแรกนะครับ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด โอ้ยยังเก่งอยู่เด้อเนี่ย ครับ3หน่อนี้ก็พอหม้อแกงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาหน่อไม้ให้ FC นะนี่เราส่งไปให้ FC เนาะ
โอ้จะส่งให้เขา
นี่ก็ได้หม้อแกงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเพิ่มให้อีกสักหน่อเนาะ
ไม่ไหวหรอกมันบอกไม่แห่ไว้หลายลำ
นี่นะครับ ปลูกไว้เหลือกินก็ขายนะครับผม ปลูกง่ายด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้ารดน้ำมันยิ่งจะใหญ่มากเลยนะครับนี่วันนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เนี่ย
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาว
นี่นะ
ครับ นี่ฝีมือ
วิธีตัดหน่อไม้ เนี่ย
ได้อีกแล้วนะครับนี่เราก็จะส่งให้ เพื่อนนะครับเพื่อนพาครับ เดี๋ยวเราจะ แพ็คส่งกันครับ
อ้าว
ครับเราจะ ใส่ตะกร้าครับท่านผู้ชม
หน่อ
หนึ่งหนอ
สอง
สองหนอ
สาม
สามหนอ
สี่
<laughs> สี่หนอได้หม้อแกงเลยนะครับ
Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.